บ่สิวดลศิลป์ลองได้ซอยลองน้ำเด้อ ฟ้าเพิ่นส่งมาให้พ่อ คนนี้ละน้องที่อายหาแค่ พอปานสวรรค์ปานแต่ง ให้เฮาเกิดมา ห่วงสา อยากเอิ้นเจ้าว่าที่รัก ถ้ายังติดขัดของเฮาบ่ทันได้เป็นแฟนกัน สายแนนความหักอายนั้น จากสิฮอดนอ บ่นอ อย่าให้คิดต่อหลายเด้อใจมันพาแลนหาแต่เจ้า สิให้หัวใจเขาสาคันบ่มีไผอายขอจองเด้อบ่เป็นอันกินอันนอนใจหำฮีหำฮอนหา เธออย่าให้อายรอจนเกิดโอ้แน่เด้อว่าหากเจ้า ลา สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นไห้ โตน้องสิว่าจังได สิตกลงปลงใจบ่ ล่ะ ว่าทางชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้ารู้ว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ ครับ ขอบคุณครับมา ลองได้ซอยลองน้ำเด้อฝากอีกหนึ่งซิงเกิลใหม่ครับผมเอาบ่แฟนสิเป็นไห้ แค่มันไทยขึ้นมาโลดเด้อครับมันสิโดน ขอบคุณครับ สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นไห้ ตอนน้องสิว่าจังได สิตกลงปลงใจบ่ ล่ะ ว่าทางชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้ารู้ว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจซอยได้เด้อ สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอา น่ารัก สิว่าจังได สิตกลงปองใจบ่ ล่ะ ว่าทางชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้ารู้ว่า อายฮักเจ้าเบิดหั หัวใจ เอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ หากเจ้ามีใจ บอกอายแน่เด้อนะ ขอบพระคุณหลายๆครับ น่ารักแต่ลองในน้องพ่อ ครับผม สวัสดีสวัสดี ขอบพระคุณครับ
เอาบ่อแฟนสิเป็นไห้
ครับผม
ฝากไว้กับพี่กับน้องในเด้อตอนนี้ cover ก็คือ
น้องเพชรพลอยใช่ครับ
น้องเพชรพลอยมืออื่นยังสิครบรอบ
ครับผม
นะครับพี่น้องซอยกันดันเข้ามาตอนนี้จักจักวิวแล้วบุ
หนึ่งแสนกว่าวิวแล้วครับ
หนึ่งแสนแล้วมือก้อนเนี่ยก็เป็นของน้องสมปอง
แม่ของเราสมบัติกับแสนกว่าของศิวดลเองสองล้านจะสองแสนแล้วครับผม
นะครับ แสนกว่า ตอนนี้สอง ขอบคุณพี่น้องทุกแรงเชียร์แรงใจ
ครับ
ศิลปินในค่ายอีกว่าจักกี่มือกับสิปล่อยพี่แมนมณีวัน
แมนครับผม
นี่ตอนนี้มือนี้ไทยเอ็มวีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คนเมาก็มีหัวใจ
พี่น้องจังมาครับศิลปินค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดฝากไว้กับพี่กับน้องศิลปินของเราตอนนี้ยังไปหาพี่หาน้องเชิญชวนพี่น้องรวมทำบุญกับท่านนายกทวี
ครับ ครับผม
นะครับพี่น้องครับเงินทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับร่วมกับทางเจ้าภาพถวายนะครับเป็นการกุศลเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องทางบ้านหนองแวงเรือ
ครับพ่อ ครับ
นะครับขอบคุณพี่น้องทางเขาสวนกวางพี่น้องทางโนนสะอาดพี่น้องทางเขื่อนอุบลรัตน์และไก่ไก่เมื่อเดที่มาตุกมาโฮมรวมกันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้มีโอกาสย้อนกลับลงมาอีสานบ้านเฮาโซนทางบ้านเจ้าของทางขอนแก่น
ครับผม
ทุกทุกวันจะไปอยู่ที่แถวอีสานใต้
แมนครับทางศรีสะเกษ
และวันพรุ่งนี้เราก็จะกลับไปที่อีสานใต้อีกครั้งหนึ่งและปีนี้บอสโจบอกว่าต่อจากนี้ไปจังหวัดไหนที่จ้างสาวน้อยเพชรแพงมากที่สุดในแต่ละปีเราจะจัดโชว์พิเศษอย่างชุดนี้ครับจังหวัดที่จ้างสาวน้อยเพชรแพงมากที่สุดปีนี้ฤดูกาลนี้ก็คือ
<laughs> ครับ ครับ จังหวัดศรีสะเกษครับผม
จึงมอบชุดนี้ครับชุด
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง